วันนี้มาฉีดปุ๋ยปาล์มนะครับ ที่แถวสี่แยกอันดามันอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ทำไมเราต้องให้ปุ๋ย ทางใบใส่ในยอดนะครับ เหตุผลก็คือนะครับ ช่วยประหยัด ต้นทุนนะครับ และก็ ให้ธาตุอาหาร โดยตรงตามที่มันต้องการนะครับ เ, เมื่อ ปาล์มได้รับธาตุอาหารที่ตรงกับความต้องการนะครับ ก็ แน่นอนที่สุดนะครับ ก็ความเจริญเติบโตก็ เร็วขึ้นนะครับ และก็ให้ผลผลิต ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ที่เรามาใส่ ปุ๋ยน้ำ ทางใบใส่ในยอดนะครับ เพราะ เหตุว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ เราใส่อยู่เป็นประจำนะครับ ทำให้ดินทึบดินแน่น ดินแข็งดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เพราะปุ๋ย ก็คือสารเคมี นั่นเองนะครับ แล้วก็ เราก็ มาเปลี่ยนการใช้นะครับ ไปใช้ทางใบบ้างนะครับ ก็จะได้ ผลดีกว่าและลดต้นทุนของเราไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ